รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดีคิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้ดิฉันอยู่ที่วัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย ที่ประกาศได้ชมรายการคิดดีแลนด์ อยู่ของเช้าวันเสาร์ที่2ของเดือนกรกฎาคมท่านทั้งหลายในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นวันคล้ายวันอายุมงคลอาตมภาพก็คือวันที่12กรกฎาคมในปีนี้ เรียกว่าครบรอบ6นักษัตริย์อายุก็ได้72ปี เรียกว่าครบ6รอบนักษัตริย์ อายุก็เต็ม72ปี ท่านทั้งหลาย การที่อายุยืนยาวนาน มาถึง72ปี ที่จะถึงในวันที่12หรืออีก10วันข้างหน้านี้ ก็แน่นอนละ ต้องมีการดูแล สุขภาพกาย ต้องมีการดูแล สุขภาพใจ ให้ดำรงคงมาได้ถึงวันนี้ ยิ่งได้หนึ่งว่าได้ผ่านร้อนผ่านหนาว มาเป็นเวลาถึง72ปีด้วยกัน ก็นึกถึง ท่านผู้รู้ ท่านก็ได้กล่าวถึงการดูแลสภาพร่างกายไว้ ท่านแบ่งไว้ถึง 100% ด้วยกัน 1. การดูแลเรื่องอาหาร 20% 2. การพักผ่อน 20% 3. การออกกำลังกาย 20% 4. การดูแลสภาพจิตใจ 20% และ การพึ่งหมอพึ่งยา 20% รวมกันแล้วได้ 100% ในข้อหนึ่งว่าการดูแลเรื่องอาหาร ก็แน่นอนละ ท่านทั้งหลาย การจะทานอะไร หรือการจะขบเคี้ยวฉันอะไรนั้นนะก็ต้องดูว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ไหม ทานไปแล้วจะให้โทษไหม ถ้าเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ก็ควรทาน ประการที่สองคือการออกกำลังกายก็หมายถึงว่าต้องให้ร่างกายเคลื่อนไหว ถ้าอยู่นิ่งๆอยู่นานๆแต่ท่าเดียวกันไม่ได้ ถ้าอยู่นิ่งๆอยู่นานๆในท่าเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ปวดให้เมื่อย เคล็ดขัดยอกได้ ก็ต้องออกกำลังกายในการที่สามคือการพักผ่อนการพักผ่อนในร่างกายเราต้องการพักผ่อนเวลานอนหรือว่าจำวัดอย่าไปฝืน เวลาเหนื่อยแล้วอย่าไปฝืนเราก็ต้องนอนพักเรียกว่าพักผ่อน ในประการที่สี่คือสภาพใจใจเรื่องสำคัญมากท่านทั้งหลายอย่าให้ทุกข์ใจอะไรเกิดขึ้นทั้งที่พอใจเรียกว่าอิทธารมณ์อะไรที่ขึ้นในพอใจอนิถารมณ์เราก็ต้องรู้ว่าเป็นอารมณ์กระทบเข้ามาก็อะไรก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางซะสุดท้ายถ้าเจ็บถ้าป่วยก็ต้องหาหมอหาหมอหายานี่แหละถึงได้ 100% ท่านพระได้มีอายุการมาถึง72ปีจะถึงวันที่12กรกฎาคมนี้ ก็ดูแลอย่างนี้ท่าน นะก็ดูแลกันมาอย่างนี้ นะก็มีการสวดมนต์ไหว้พระก็มีการได้โอกาสใช้ ปัญญาสมองอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้เป็นต้น พระท่านทั้งหลาย พระอารามวัดศรีสุดารามวรวิหารเนี่ย ที่พระดำรงครองตำแหน่งเจ้าวาดมานะถึงวันที่9กรกฎาคมของเดือนนี้ จะครบ35ปี ครองมาแต่วันที่9กรกฎาคม 2530 จนถึง 2565 ก็เป็น35 ปี วัดศรีสุดารามบริหารเดิมทีเราเรียกว่าวัดชีปะขาว วัดชีปะขาว เป็นวัดเก่าแก่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้รับการทำในการก่อสร้างจากท่านอภยาโกษาธิบดีเจ้าคุณปาน ที่เคารพนับถือของท่านก็คือท่านชีปะขาวอู ได้มาสร้างท่านก็ได้มอบทรัพย์ส่วนหนึ่งให้มาสร้างที่คลองบางกอกน้อย แล้วก็ให้ใช้ชื่อว่าวัดชีปะขาวนั่นเอง ต่อมาจนถึงรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จ พระยอดฟ้าจุฬามหาราช กรมสมเด็จกรมพระศรีสุดารักษ์ผู้เป็นพระภคินีเธอหรือเป็นพี่สาวของรัชกาลที่หนึ่ง ก็ทรงมาพระปิดขอนครั้งหนึ่งทั้งอาราม ก็ทำให้วัดก็มีความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาจะถึงรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาน้อมนึกถึงสมเด็จพระยิกาคือสมเด็จยายก็คือกรมสมเด็จพระศรีสุดารักษ์ สมเด็จพระศรีสุดารักษ์นี่เป็นพระพี่นางในการที่หนึ่ง เป็นสมเด็จยายของรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระจอมเกล้าพระปิ่นเกล้าถ้าเป็นพระอัยกาเป็นยาย แล้วก็เป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระศรีสุริเยนทาบรมราชินีเดิมเท่าพระนามเดิมที่ว่าเจ้าฟ้าหญิงบุญรอด แล้วต่อมาก็รับทำนาเกิดเป็นสมเด็จพระศรีสุริเยนทาบรมราชินีในรัชกาลที่สอง มีพระสุทธิการมาก็เป็นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรด ยกฐานะ ขึ้นเป็นพระรามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนั่นเอง ผมก็สมัยที่ภาพเจริญไปเอาเจริญอายุครบ72 ปีก็เลยถือโอกาสบูรณะใหญ่ พระวิหาร พระวิหารก็สมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวถือเป็นอนุสรณ์สถานที่มีถึงพระองค์ท่านอยู่ที่วัดศรีสุดารามบูรณะเป็นการใหญ่ ท่านช่วยดูที่หน้าบัน พระวิหารก็คือจะมีพาน และบนพานก็มีปิ่นวางอยู่นั่นคือสมเด็จพระปิ่นเกล้า การบูรณะเพื่อเป็นถวายพระกุศลแก่พระองค์ท่าน ทราบความแล้วว่า วัดศรีสุดารามวรวิหารพระรามหลวงนี้ ก็ถือว่าเป็นพระอารามหนึ่ง เป็นอนุสรณ์สถานสำคัญยิ่ง ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ พระนามเดิมว่าแก้ว เพราะนั้นในวันที่ 12 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ คณะสาธารณก็จัดงานสมโภช อายุวัฒนมงคลอาตภาพกองงานเริ่มจากวันที่ 11 กรกฎาคม 12 กรกฎาคมเป็นเวลา 2 วันด้วยกัน ก็ท่านทั้งหลายได้ชมรายการอยู่แล้วที่วางเคารพนับถือ ในอัตภาพก็ดีสาสิทธิ์ก็ดีก็ขอเชิญมาร่วมงาน บำเพ็ญกุศล เนื่องในมงคลอายุ 6 รอบนักษัตริย์ หรือ 72 ปีของอาตมาภาพที่วัดศรีสุดารามแขวงพุทธมณฑลเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสสมโภชอายุวัฒนมงคล ครบ 6 รอบนักษัตร 72 ปีของท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 11 และ 12 กรกฎาคม พศ 2565 และในวันที่ 12 กรกฎาคม พศ 2565 เชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ณ วัดศรีสุรารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจค่ะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
108 1,009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ